โอ้ติดเร็ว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  โอ้เร็ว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  เร็ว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  มันเร็วมันเร็วมันเร็ว โอ้ปลาเด้อ ปลาตู้ปลาตู้ ปลาตู้ปลาตู้ เอ้ยตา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 ยปลาตู้ <laughs> โจเนี่ย เฮ้ยตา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 ยยัยโต อังเทนโกหอนมัวมาแล้ว
เดี๋ยวเรือนู้นตายบ่มึง
เฮ้ย เอา เห็นโก เดี๋ยว โอ้ยมือ โอ้ทับอยู่แล้วนั่น ครับ
A few moments later.
เบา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  เย้ ตาเล่ เปลี่ยน ตาเล่ ตาเล่ตาเล่ เอ ขอบคุณครับ
ไว้ไปทำดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวปลากาไปปลากาไป ขอบคุณครับ ไปอย่างไหนเลยนี่ ไปอย่างไหน ได้ได้
ไปรอบลูกก็นึ
หน้านี่ก็ได้ลงเลย
ไม่
ไปตีรอมๆก็ได้
ตัวลงหน้านี่ <laughs>
ไป
รัวครับลาปลาก่อน
เราวันนี้นะ
รัวครับลาปลาก่อนนั้น ไปรอบนู้นเลยนี่ ลาปลาก่อน อ๋อเฮ้
เอามายัง
แล้วเคบตั้งแต่ นี่ครับลานักรบก่อน เริ่มรบ เอายอดปล้อมนี่ก็รอโย่เจ้าเอแล้ว
เลยเข้าไปแล้ว
มันจะมาได้ดีแล้วนู่น
แต่ตรงนี้ไม่มีแดดบ่
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวไล่ด้วยไม่มีแดดหรอ
โลกไปแล้วหน้าดู
ครับไปรอบน้องเลย
นั่น เพื่อควันกันนั่น
พอดีพอกลับไปมือซาโล กับมือซาโลกับมือซาโลจน
วัดละไปก่อนนะเดี๋ยวผมเตะแบนก่อน
เหลือซาลิงแกมีกู
รวยโชว์ลบล่า มีเยอะไหม
นี่
มีมึก
เอาไปนั่งโชว์ลบล่าก็ได้ ดูไปร้องดู
ก็ไปตั้งนำไปเลย
ร้องบารู
ตั้งนำไปเลย ไปก็ร้อนพอกินกัน
ไม่รู้มึงมาลำเบือนแน่ร้อง
ไม่มีลม
ร้องปลาควรเยอะ
ไม่มีลม
A few moments later.
ไม่เปื้อนะ
เพื่อไล่ไปถึงกองนู้น
วันนั้นเราไล่ไปเรื่อยไหมเนี่ย
เพื่อถึงกองนู้น
มันหัวน้ำด้วยเมื่อรถ
น้ำนิ่งเลยน้ำขึ้นอยู่เลยนี่
ขึ้นลงนะ
น้ำขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ลงเลย
ไม่ลงที่
อันนึง
ที่น้ำยังไปนี่อยู่เลย
น้ำมาเรือ
น้ำ
ติดเร็ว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  โอ้เร็ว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  เร็ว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  มันเร็วมันเร็วมันเร็ว นี่ไม่มีอ่ะทีนี้ มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
ลาเรื่องมาแล้ว จริงไหม
รู้ดิ ว้าว
ครับไป7 โล เอ๊
ผีเคลื่อนก็มีอยู่แล้วพี่เรื่อง
มองไม่ได้ เนี่ย ข้าวเลยครับ ตายแล้วน้องแก้ว
กรกกระโตด
มาเด้อ ก็ไอ้ป้าเราไปตกปลาลาบนู่นนี่วะ แต่ก็เลยว่าลาบนู่นวันละกว่าในบ้านจะด้านด่วน
อีร้อยวะ ปิดโบก็เรา
ฮะ
ลงโบปิด
เดี๋ยวนี้วัวเรืออะไรเดี๋ยว
โอ้ฮัดเดอร์ ประตูประตู ประตูประตู เฮ้ยตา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 ยประตู เราไม่รองแล้ว มาอดเมื่อคืนนี้
ไหนกว่าได้ยักษ์นะ
แล้วมันนั้นมัดกวดไปล่วงเลยตาเลย
แรงจริง
พี่เบ้า พี่เบ้าโยนทุ่งอะไรดีแล้วพี่เบ้า ตายอยู่ดีเลย ทุ่งเลยป้าพี่เบ้า <laughs> โจเนี่ย เฮ้ตาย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 ยัยโต อย่านะ นี่ที่เขาต้องการแล้วนี่อย่าโอเคแล้วนี่
ยังเข้มหมดนะ
เฮ้ย เข็มเดียว เฮ้ย
ว่า ยังอยากเบาเขาเลย เรื่องโลกตาคุณนายก็ไปเ
โอ้ พี่เจ้า อะไรตัวเลยอ่ะ
A few moments later.
โอ้โหติด ตัวยิงจ้างนี่ผมตกอยู่ ตีจ้ามตีจ้อง ตัวยิงจ้าง
มันนิ่ม
เอาไม้ป้อมนะ เอาไม้ป้อมนะ เมื่อวันรู้ยิงจ้างกัน นอนนั่นปกวางกันเด้อ ฮัด เฮ้มาเร็วเฮ้ มาเร็วเฮ้
ฟัง
ปอกวาง
มาแล้วว่าผมต้นมั่วเลย
เร็ว
ฟัง
ปอกวางมาเร็วดิ
เรือมันตั้งลำ